สาธุสาธุให้หุ่งเรืองเรืองเรื่องคือจังดอกผู้บังไฟเด้อให้หัวใจ้
มางามงา ม งามเด พูน่ะพูน่ะ
เออออกตนญาติโยมทั้งหลายจงอยู่ดีมีแฮง
อู้
เออให้นอนรับฝันดีมีสุขภาพแข็งแรงทั่วเมืองป่าเมืองเราท้อเราสาธุ
ยงามงามงา ม สาธุพูน่ะ ผู้แตก รถน้ำแตก สาธุเด้อ
อ้าวไม่อยากกับพวกเพชรอยากดอกเออมีแต่ดอกงามๆ
อู้ ยงามเด้
อ้าวให้หุ่งเรืองเรื่อง อ้าวให้จบจบ ขอบคุณพระศรีรัตนตรัยที่คุ้มครอง
สาธุเด้ อสาธุเด้อสาธุเด้อ
ว่าให้ จบให้งามคือบังไฟนี่เนาะ
งามเด้ขอให้ชีวิตของผู้ข้าจุงเรืองคือกันกับบังผู้บังไฟนี่เด้อนะ
ผู้ใดก็อยากติดอยาก
งามเด้โอ้ยสะอ่อนเด้ สะอ่อนเด้ อันนี้เพิ่นจูดสลองเนาะเพิ่นจูดสลองคืนสุดท้ายแล้วเด้อ คืนสุดท้ายแล้วเพิ่นจูดสลองอันนี้นะ เพิ่นจูดสลองนี่นะ งามเด้ งามเด้ งามหลาย โอ้ โหงามงามงาม
มาแล้วเจ้าล่อนคลองรถปาถนาเสียงเอา
โอ้ยงามเด้ จากลูก จากลูกตัวสวย ตัวสวยจากลูกรวมหมด
เช้าสามสิบผู้ได้มือนี้หลายคนมือเช้านี้
บ่
เอาสา
คลิปนี้สิยาวเด้อเด้อคลิปนี้เด้อยาวเด้อนี่เด้
ดีมีแหงเด้ อผู้ใดก็ได้
อ
เออสาธุตัวนี้แห้งงาม
สาธุโอ้ยงามเด
ปานพระเจ้าทั้งห้า
้สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้
เป็นบุญตาวาสนา
วาสนาของลูกหลานได้เกิดมาพบมาพ่อ
ให้เราพร้อมกันมาแห้งเนาะ
พุ่นน่ะงามไปงามมาพุ่นน่ะ
โอ้แบบนี้งามนะคุณโยมเนาะแบบมัน แบบเป็นแสงย้อยๆย้อยๆย้อยๆลงมานี่นะ
งามงามเด้
โอ้อันนี้ให้แค่ สา
บางผู้ที่พูดถึงได้เจ้าเลยเว้าเป็นเงินหมื่นเงินแสนเลย
สักสัก
มุ้ยงามงามเด้งามเด้
ไม่เห็นจะเห็นอยู่ เห็นมอง เอาลูกหลานของใครแท้
โอ้ย่านเนาะตกใจ
เออแม่เคยได้ยินเนาะ เออดอก ทั้งนี้
ถ่ายได้เบิดทุกดอก คอยเจ้าเบิดทุกดอกคุณนะงามแฮง อุ้ย
เพิ่นไปจูดบังไฟวะ
คุณนะ
อ่าเปิดแค่สักน้อยหนึ่งเนี่ยก็น้อยเปิดเสียงใส่คือซีนวดอยู่
โอ้ยมางามๆเลยพวกนะ นะมางามๆเลยสามสี่สิบดอก
ทางทาง
สามสี่สิบดอกเด้อ
การ
สามสี่สิบดอกสามสี่สิบดอก
มี ว่า ทางเจ้าสิไปพอดให้ดอก
โอ้ยไม่นางเอ้ย
งาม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 
โอ้สาธุสา
สา ธุเด้ อสาธุเด้อ
ธุ โอ้ยจะเป็นจบเป็นงามเด้
ไอ้อันชีวิตของลูกรุ่งเรืองเหลืองเลื่อมคือกันกับบั้งไฟนี่เด้
เมืองปากเงิมเอา เออ เมืองปากเงิมนางซอ
อสลองธาตุนี่เด้อ
มีแหงไฟสว่างเออแจ้งดีมีนาเฮ็ดกินมีเข้าอายุเราเต็มเราเต็มเมีย
ชาติใดชาติใดก็ขอให้ผู้ข้าได้เจอกับพระพุทธพระธรรมอีกเด้
เออมีผัวมีเมียอันไม่ไม่
อ
ให้ได้ขี่สร้างใหญ่นางอนมีพรสมมักสมปรารถนา
สาธุ
อันนี้สายยาเมืองปากเงิมเด้อสาธ
สาธุ
ุ
เบิ่งหลายพุ่นน่ะ
เออไผ่ที่ปลูกมันปลูกมันเผาปลูกอย่างให้ได้ค้าได้ขายเออให้ได้ถึงเลขถึงเบอร์ร่ำรวยเด้
สาธุอาเบิดละเด้อนี่เด้อเบิดแล
อ้สา
ว